มาจ้ะทุกคนวันนี้จอยจะทำเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะเพื่อนๆนะ จอยก็หั่นผักจ้ะหั่นพวกพริกหวานปาปริก้าจ้ะนะแล้วก็หอมหัวใหญ่ต้นหอมอย่างเงี้ยจ้ะ มีผักอะไรก็ใส่ลงไปอยากกินผักอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะล้างให้สะอาด ส่วนไก่ก็เอามาคลุกเคล้ากับแป้งโกกิจ้ะแล้วนำไปทอด ทอดพอแค่เหลืองๆนะเพื่อนๆนะไม่ต้องให้กรอบมากเพราะว่ามันจะเคี้ยวยากจ้ะมันจะแข็งแล้วนะแล้วก็พักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำมันจ้ะจากนั้นก็ผัดกระเทียมให้หอมใส่หอมหัวใหญ่ลงไปพริกปาปริก้าหวานลงไปจ้าใส่น้ำพริกเผาเติมน้ำนิดหน่อยจ้ะทุกคนจากนั้นก็ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวน้ำมันหอยน้ำตาลผงชูรสจ้าผัดให้หอมจ้าจากนั้นก็ใส่ไก่ที่เราพักน้ำมันเอาไว้แล้วนะเพื่อนๆนะใส่ผักที่เหลือลงไปจ้าตามด้วยต้นหอมแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปจ้ะโอ้ยกลิ่นนี่สุดยอดเพื่อนๆเอ้ยฝรั่งตาน้ำข้าวที่บ้านชอบคักจ้ะทุกคนเป็นอะไรที่เขาชอบ